โรงเรียนบ้านวังโพนคึมน้ำเกลี้ยง ตั้งอยู่ที่บ้านวังโพน หมู่ที่ แปด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง มีเขตบริการจำนวนสองหมู่บ้าน คือบ้านวังโพน และบ้านคึมน้ำเกลี้ยง ปัจจุบันบริหารสถานศึกษาโดยนายธีรยุทธ์ ประทุมกุล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น แปด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านวังโพน คึมน้ำเกลี้ยง มีวิธีการบริหารจัดการการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมคนดีโมเดล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข และเกิดทักษะ สาม อาร์ แปด ซี คือ K Knowledge ความรู้ มีการวางแผนจัดระบบกำหนดหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ ทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม และทักษะชีวิต H Human Resource ทรัพยากรมนุษย์ มีการบริหารบุคลากรทางการศึกษาให้เข้ากับงานที่ถนัด และเหมาะสม เสริมสร้างกำลังใจ มีการวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน นิเทศกำกับ และติดตามครูและบุคลากรทางการศึกษามีความความสามารถในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ O Oneness การเป็นเอกภาพ มีการมอบหมายให้มีการทำงานเป็นทีม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความชัดเจนสอดคล้องกับความรู้ความสามารถสร้างทีมงานที่หลากหลาย พัฒนาทีมงานให้มีความรู้ ความเข้าใจในงานที่ได้รับมอบหมาย มีการประเมินทีมงานและสะท้อนผลการทำงาน N Network เครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่สอดคล้องกับทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรมภายใต้แนวทางการพัฒนาคุณภาพครู พี แอล ซี D Development การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน สื่อเทคโนโลยี ไอ ซี ที กระบวนการบริหารจัดการความรู้ เพื่อนำมาพัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข I Innovation การสร้างนวัตกรรม ครูผู้สอนมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมด้านทักษะ คุณลักษณะความสามารถด้านทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมตามบริบทของโรงเรียนที่สอดคล้องกับการพัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผลการดำเนินงานที่เกิดจากกระบวนการบริหารจัดการคนดีโมเดล มีดังนี้ ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะทางภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานที่จะขึ้นระดับชั้นประถมศึกษา ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีพื้นฐานในการใช้ภาษาอังกฤษ มีสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
D E E R อ่านว่าเดีย หมายถึงกวาง
ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลการเรียนการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน Reading Test อาร์ ที ด้านการอ่านออกเสียง ด้านการอ่านรู้เรียนอยู่ในระดับดีมาก ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์ ด้านภาษาไทย และเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีระดับคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาไทย มีระดับคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา